เหรียญ 2 บาทที่ระลึกพระราชินีปีพ.ศ. 2535 มีราคาซื้อขายกันไหม ราคาเหรียญละเท่าไหร่ ตามมือใหม่ขายเหรียญ Channel ไปดูครับ ไป
ก่อนหนึ่งก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับสวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับทุกๆคนเลยนะครับ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับผมต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับสำหรับครูบาอาจารย์ที่ เกี่ยวกับเหรียญเก่าแบงก์เก่าพระเครื่องเก่าธนบัตรเก่าถ้าหากผมพูดผิดพลาดประการใดตกหล่นอะไรไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมมาพูดในมุมของนักสะสมนะครับผมส่วนใครที่ไม่ชอบก็เราก็รีบกดผ่านไปเลยเลื่อนผ่านไปเลยนะครับผมประมาณนั้นนะครับจะได้ไม่ต้องต่อล้อต่อเถียงกันนะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วขอบคุณพี่ๆหลายๆคนมากนะครับที่เข้ามากด Subscribe กดติดตามผมเข้าใจผมหลายคนนะครับไม่ใช่มีแต่คนจะด่านะครับผมคนที่เข้าใจเขาก็มีนะครับเพราะอะไรคนคนนั้นเขาก็เปิดใจไงครับเขาดูจบนะครับบางคนดูคลิปไม่จบนะครับแบบดูแค่ต้นคลิป ดูแค่ปกคลิปเขาก็ด่าแล้วเขาไม่เข้ามาดูเนื้อหาข้างในนะครับว่าเนื้อหาข้างในจะเป็นอย่างไรนะครับผมถ้าสมมุติว่าเนื้อหาข้างในผมบอกว่าผมรับซื้อให้ราคาเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านอันนั้นผม โดนข้อหาหลอกลวงอยู่แล้วนะครับอันนี้ผมไม่ได้พูดนี่ใช่ไหมฮะ ประมาณนั้นครับผมไม่ได้บอกว่าผมรับซื้อใช่ไหมครับเหรียญที่ผมซื้อมาผมก็เอามารีวิวประมาณนี้นะฮะเข้าเรื่องเลยนะฮะ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเหรียญ2 บาทที่ระลึกนะครับผมพระราชินีพ.ศ. 2535นะครับผม มหามงคลเฉลิมพระชนพรรษาครบ5 รอบนะครับผมเหรียญแบบนี้เก็บสะสมได้ไหมมีราคาหรือเปล่าราคาเท่าไหร่ ต่อเหรียญต่อชุดเท่าไหร่นะครับผมตามมือใหม่ขายเหรียญ Channel ไปดูกันครับไปโอเคนะครับทุกคนเอาเป็นว่าเหรียญพระราชินีเหรียญนี้นะครับผมเหรียญ2 บาทที่ระลึกเหรียญนี้ผมซื้อมาแผงละ200 กว่าบาท300 กว่าบาทนะครับต่อเหรียญก็หลักสิบเองนะครับผม เผลอๆไม่ถึงด้วยซ้ำนะฮะ ก็ยังไม่มีราคาสูงยังไม่มีใครเล่นกันนะครับผมซื้อขายกันปกติทั่วไปนะครับเก็บสะสมได้นะครับผมก็ซื้อมาทำคลิปรีวิวแล้วก็ซื้อมาเก็บสะสมเฉยๆนะครับยังไม่มีราคาซื้อขายกันแพงนะครับผมก็ปกติทั่วไปนะฮะ ก็ไม่ได้ซื้อมาเป็นเหรียญนะครับผมซื้อมาเป็นชุดนะฮะผมก็มาทยอยทำก็ราคาเท่าไหร่ก็ผมก็บอกตามเป็นความเป็นจริงเท่านั้นนะครับผมก็เอาเป็นว่า ชุดละ200 300 400ประมาณนั้นนะครับโดยประมาณนะฮะประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อเลยนะครับความสวยงามรายละเอียดของเหรียญนะครับผมไป เอาเป็นว่าสุดท้ายนี่ก็ทุกคนเหรียญ2 บาทที่ระลึกพระราชินีแบบนี้ครับเก็บสะสมไว้ได้นะครับยังไม่มีราคานะครับผมประมาณนี้นะฮะ โอเคนะครับผม ก็อาจจะมีเสียงรอบๆข้างดังดังหน่อยนะครับเขาทุบกำแพงอยู่นะครับผมก็ขออภัยด้วยละกันนะครับผมประมาณนี้นะครับโอเคนะครับเอาเป็นว่าเก็บไว้ได้นะครับยังไม่มีราคาสูงนะครับผมประมาณนี้นะครับหากพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบอภัยไว้ด้วยนะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้มีเจตนาไม่ดีนะครับผมเจตนาของผมก็ชอบรีวิวมากกว่านะครับประมาณนะครับถามว่าซื้อบ้างไหมซื้อนะครับผมแต่ว่าไม่ซื้อก็ผมผลิตขึ้นเองไม่ได้นะครับผมประมาณนี้นะครับต้องซื้อมาทำคลิปนะครับ บางคนบอกว่าซื้อไม่จริงผมไม่ซื้อมาแล้วผมจะทำคลิปยังไงอ่ะผมไม่ใช่ พ่อค้าเหรียญหรืออะไรต่อมีอะไรนะครับผมก็ต้องซื้อมาทำคลิปนะครับประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า EP หน้าผมจะมาพูดถึงเหรียญ1 บาทปีพ.ศ. 2542นะครับผมมีราคาเหรียญละ 10,000 บาทขายได้จริงไหมมีอยู่จริงหรือเปล่าความเป็นจริงเป็นเช่นไรอย่าลืมกดกระดิ่งสั่นไว้เลยนะฮะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะฮะและอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะสวัสดีครับเดี๋ยวคลิปหน้า EP หน้าเจอกันใหม่นะทุกคนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ